ครับ กราบสวัสดีช่วงแรกของวันที่21กุมภาพันธ์พ.ศ. 2567กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101และกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2ก่อนอื่นก็ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าคือได้ลงคลิปดูกันเนื่องด้วย มี FC หลายท่านเนาะโทรมาว่าเอามากินหญ้าให้เมืองเนี่ย ประมาณนี้ครับพี่น้องครับแล้วก็ โทรมาสอบถามว่าถ้ายกคู่ลดราคาลงอีกได้บ่ เดี๋ยวผมสิปรับลดลงให้ได้ครับพี่น้องครับลดใส่เงิน FC ผู้ทุนหน่อยอยากเลี้ยงครับเป็นงัว ส่งฟรี200กิโลเมตรเก็บเงินปลายทาง แต่ว่าก็ลดบ่ได้หลายเด้ครับพี่น้องครับเพราะว่าบ่ได้ขายแพงครับพี่น้องครับแล้วก็อีกอย่างเฮาก็บริการส่งฟรีพร้อมครับพี่น้องครับเห็นใจทางขอกเฮานำครับพี่น้องครับ นี่ครับเดี๋ยวผมสิเว้ามองยกกันเด้อครับพี่น้องครับเป็น แม่ลูกผูงัวลูกแรกนะครับพี่น้องครับแม่สูง125บวกลบ2ครับลูกไส้อยู่2 เดือนรอๆนี่ครับ ก็กินยาดีด้วยครับพี่น้องครับผูกร้านได้อยู่ครับ นี่ครับแม่ก็ได้หนังหนาอ่างๆดูกหมู ก็ถือว่าดูดีอยู่ในเกียรติของเพิ่นแหละครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกไส้เพิ่นแต่ว่าลูกไส้เกินโตอยู่ครับ นี่ครับลูกไส้ครับ ลูกไส้รอเลยครับพี่น้องครับ แม่บ้านๆแต่ว่า ใจลูกก็ถือว่าโอเคครับ น้ำนมแม่ดีเยอะครับพี่น้องครับขนาดเป็นงัวแม่ไหมนี่มันชัดๆครับ มันจังสิบ่ได้ย้อนถามกันดูครับแม่ได้หนังหนาครับ นี่ครับบัดนี้คูณครับนี่ครับแม่ลูกเมีย ลูกตัวที่สองแม่140บวกลูกสาวอยู่3 เดือนบวก บวชครบเครื่องทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องครับ นี่ครับ ได้หางัวแดงเลี้ยงกับพ่อเลี้ยงอยู่ครับ สำหรับราคาโยกนะครับเดี๋ยวผมปรับลดราคาลงให้ครับเอาไป 43,000 บาทพ่อเด้อครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้200กิโลเมตร หรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับ เนี่ยแม่นี่ก็กินยาดีครับผูกล่ามได้จับใบได้เด้อครับพี่น้องครับ บัดนี้หันเข้ามาเว้าเลี้ยงแยกครับพี่น้องครับ เว้าเลี้ยงแยกเด้อครับบัดนี้ ราคานี่งดต่อเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ลูกผัวไป 17,000 บาทพ่อครับพี่น้องครับงดต่อครับ 17,000 บาท ส่งฟรีให้200กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกันนะครับ ส่วนแม่ลูกเมียโคมใหญ่เอาไป 28,000 บาทพ่อครับพี่น้องครับ แต่ว่าถ้าราคายก แค่ 43,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับสียกสีแยกได้หมดกฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิมจะโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกัน อย่าโทษความสะใจเด็ดขาดครับพี่น้องครับมักอีหลีก็จงโทรมา บ่มักบอกผ่านครับพี่น้องครับบ่ได้ว่ากันครับเฮาขายถือๆกันเลยครับพี่น้องครับแบ่งพี่น้อง FC ไปเลี้ยงครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับลงรถแล้วบ่อายครับพี่น้องครับนี่ครับ มันจะชัดครับพี่น้องครับพ่อเลี้ยงครับ นี่ครับหมองขายเลยครับ 28,000 ครับผมนี่แม่ลูกผูกับ 17,000 ครับหมองขายครับ ผู้ใดซื้อบ่ได้บอกผ่านครับมีซื้อได้ถือก็นี่ผมก็ดีใจนํครับพี่น้องครับ แล้วยังตอบคำถาม FC นะครับ บางท่านก็บ่เข้าใจว่างัวอยู่ใน เกรดเดียวกันลังคลิปก็ยังขายถือก็กันแท้กะ ถ้ามันแม่เฒ่าแม่หยังก็ขายถือลงมาครับพี่น้องครับก็บอกกันตรงๆครับพี่น้องครับถ้ามันสดๆกับ มันตัวลูกมันดีมันนี่ก็มันก็ซื้อเพิ่นมาบ่ได้ถือครับพี่น้องครับก็ต้องขายตามเนื้อผ้าขอนำเรียนวางสีนะครับพี่น้องครับให้เข้าใจครับถ้ามันเป็นงัวเฒ่างัวหยังมันก็ขายได้อยู่ถือๆครับ อันนี้ก็บ่ว่ากันเด้อครับพี่น้องครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ